เอาปลาอยู่ในท่อ
โอ้ยเฮ้ยปลาละปลาดุก เฮ้ย
เออแต่เงี้ยงเนี่ย
เงี้ยงนะปลาดุกเกาหลีนะมันปลาดุกเวลนะ นี่ครับผมตกใจผมขนลุกเลย เต็มเลยครับเนี่ย เฮีย ขอโทษนะครับผมมันมันออกได้ป่าวะ อุ้ย ขนลุกเลยดู ครับดู บรรยากาศ ทุ่งนาเกาหลีนะครับ เกาลัดก็มีนะในป่านะ ครับ คันแทนาที่นี่เป็นปูนนะครับดูนี่ทางขึ้นนาเขารถเกี่ยวข้าวเป็นปูนไปเลยหมดนะบ้านนี้ ช่วงนี้ก็ฤดูการเก็บเกี่ยวนะแบงค์เนาะ บางแปลงก็เกี่ยวแล้วบางแปลงก็ยังไม่เกี่ยวนะครับแต่บ้านนี้เกี่ยวข้าวแป๊บเดียวไม่วุ่นวายเหมือนบ้านเรา ทำนาขี่รถเก๋งนะครับมาทำนาบ้านเนี้ย เขาทันสมัยนะ ไม่ต้องใช้แรงคนนะครับบ้านนี้ใช้แต่เครื่องจักรนะครับ รถปลูก อ่ารถปักเนาะปักข้าวเนาะ แล้วก็เกี่ยวถึงเวลาเขาก็ใช้เนี่ยครับรถเกี่ยวเลยนะครับไม่วุ่นวายด้วย
โอ้โหดับ
ใช่แล้วก็รถเก็บฟางต่างหากอีก ใช่ไหม ฟาง
โอ้ โหว่า
อ่ามันจะเป็นเครื่องปั่นปั่น สวัสดีครับสวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ผมเหมือนเดิมนะครับก้าวช่องลูกอีสานโอ๊บป้านะครับ ภาพอาจจะสั่นๆหน่อยนะวันนี้ผมใช้มือถือครับโกโปรผมแบตหมด นะครับวันนี้ไปตกปลากันมาครับผม ก็
แห้ว
แห้ว <laughs> มีช็อตกัดหลุดอยู่ตัวหนึ่งนะครับกัดไล่ดีอยู่แต่ว่าขากลับทีนี้ก็เลยอพอดีเจอคลองน้ำนะครับจะวิถีชีวิตคนไทยในเกาหลีเนาะนี่นี่ดูครับหาอะไรครับวันนี้หาอะไร หาหอยนะครับ โอ้โหฝูงปลาตะเพียนเต็มเลยครับผมถ้าแหเนาะ นะแหเดียวนี่
นี่เป็นกองเลยเฮียเนี่ยข้างหน้า
เฟิร์สถ้าเอาแหมานี่แหเดียวพอเลยนั่นนี่
แหจะโดนที่นู่น
ฮะ
หิ้วเลย
ไม่มันต้องกั้นก่อนนะถ้าถ้าจะหว่านแหน่ะต้องกั้นแบบไม่ให้ไม่ให้ปลามันไปนู่นน่ะ
ไม่ อยู่ในแอ่งเนี่ยผมงมไล่ไปข้างบน
อ่าปลาเพียบเลยครับ
ไอช่อนก็มีในเนี้ยตอนนั้นก็ล้อมแต่ตัวใหญ่นะทำเล่นไหมเฮียดูตัวเบลอ
อ่าน้อง ตัวใหญ่อยู่
นะมันอยู่ใน
มันเป็นปลาอะไรวะปลา
มี ปลาตะเพียน
ตะเพียนเหรอ
ตัวใหญ่ตะเพียน
โอ้นี่นี่พี่น้องเห็นกันไหมครับ นี่ครับวิถีชีวิตคนไทยเนาะ
ขอดอะไรกัน
นี่สายลุยมาเองครับวันนี้น้องแบ๊กครับน้องแบ๊กเด็กโคราชนะครับผม
นี่งั้นก็บอกแม่
เงี้ยกับบักแบ๊กครับ ดูครับ
นี่เป็นนี่เป็นบ้านเปิดดีกว่า
นี่อ่ะเดี๋ยวดูผมจะถ่ายบรรยากาศให้ดูเรื่อยๆนะครับผมงมหอยดูเดี๋ยวจะเอาไซส์หอยให้ดู เฮ้ยเอาเอาถุงถุงย่ามอยู่ไหนวะถุงอ๋อ นะครับ
แอปคนทำมาหากิน
แบ็คคนทำมาหากินโอ้ลูกปลาเพียบเลยดูไม่รู้ในกล้องเห็นไหมครับ ปลาตะเพียนอ่ะเต็มเลย เนี่ยเกาหลีมันกินกันนะปลานี้เพราะว่ามันเห็นเขาไปตกชิงหลิวเนาะ เขาเอาปลานี่แหละส่วนมากเกาหลีอ่ะ พวกผมมันสาย ฟิชชิ่งนะครับเลยไม่ค่อยมีแหมีอะไรกันนะครับ แต่วันนี้ก็จำเป็นครับมาเอาหอย <laughs> นี่ครับได้มือโปรมาครับวันนี้ มือโปรคืออะไรนิ้วโปรเหรอ
นิ้วโป
นิ้วโปร
อุ้ย
<laughs> อ่า โอ้นี่มีกระชอนด้วยนี่ไอตัวเล็กรอดกระชังปล่อยใช่ไหม
อืม
วันนี้คัดไซส์ใช่ไหม
ยังไงวะเนี่ย
จับเลย อืม
เอาดูมันอยู่นะ เข้าไปไงวะ
ได้บ่ กับข้าวเนาะ ถือว่า เล็กๆน้อยๆครับ save ได้แล้วก็ save กันไป นี่ครับชีวิตต่างแดนก็อย่างนี้นะครับพี่น้อง แต่หอยพวกนี้เกาหลีเขากินนะ มีขายนะครับในมาร์ทมีขายนะบอกให้ราคาดีด้วย โอ้ ป๊าด โคตรพ่อโคตรแม่เลยนะเนี่ย กี่ปีวะถึงได้หน่วยขนาดนี้เนาะ
ข้างบนเยอะ
แต่พันธุ์บ้านเขาใหญ่จริงๆ
ตรงชุดเขียวเยอะนะเขียว
ดูครับป๊าดหอยจูบ
หอย
หอยจูบยักษ์
กินลื่น
ไอ้เขียวๆเป็นอะไร
โอ้ปลาอยู่ในท่อ
โอ้โหเฮ้ยปลาละปลาดุก เฮ้ย แบ็คเอาขึ้นไปข้างบนฝั่งก่อนดิ
โอ้ยปลาดุกนั่นเลยอ่ะ
โอ้ปลาไหลตัวใหญ่
เอาขึ้นไปบนฝั่งก่อนขึ้นไปบนฝั่งก่อน เอาเจอทีเด็ดแล้วครับนี่ โอ้ยมันเป็นรอบนี่
โอ้ปลาดุก
ไอ้พวกเราเสียงูใช่ไหม
สามตัวเลยอ่ะ
เดี๋ยวงูเหรอ
โหหลุดไปเมื่อกี้สองตัวสามตัว
อืม
โอ้ปลาไหล
ปลาไหลที่ไหนปลาดุก งูว่ะแบบดูดีๆนะแค่
ปลาดุกปลาดุก
ไหน
ปลาดุกสามตัว
โอ้
ไหนไหนไหน
หลุดไปสองตัว
ให้พี่น้องเขาดูหูปลาดุกปลาดุกเกาหลี
เหี้ยหลอกใครไม่รู้อะ
ผัดผัดเผ็ดเลยเฮ้ยรอบเก่าเขา เอานี่เอาใส่เดี๋ยวเอาถุงใหม่ดีกว่าน้อง
เดี๋ยวเราเอาดักต่อได้เลย
นี่นี่เอาเอาถุงนี้ออกแบ็ค แบ็คโชว์นะ โอ้
หลุดไปสองตัว
ปลาดุกมันหมุนเนาะ แม็กระวังมือนะครับ
เออแต่เงี้ยงเนี่ย
เงี้ยงนะปลาดุกเกาหลีนะมันปลาดุกเวลนะ
เท เทเทเวล เวล
เทเลยแบ็ค
เท ตัวปลาดุกหลุดไป
นี่ดูครับดู
หลุดหลุดไปสองสองตัวโอ้ยมันเข้าหกตัวแล้ววะ
อืมไซส์ก็ไม่ใหญ่มากก็ถือว่า
ผัดเผ็ดเลยคัก อืม
ไซส์พอกินอ่ะ
ตัวนี้ตายแล้วเนี่ย
นานหรือเปล่า
เอาทิ้งเลย
ตายเอาทิ้งเอาวางไว้บนนี้ให้นกมันกิน
ไม่ต้องทิ้งเอานี่เอาไฟนี่ล่อมัน
เอาใส่อีกเหรอ
ใส่เหยื่อมัน โอ้มันอยู่ใต้นี่แหมบักหลายเป็นเพิงไหม
พุบพับพุบพับพุบพับ
มีหมายวะ
นี่มือเปล่าก็ได้เหมือนกันนะจ๊ะ โอ้ถ้าเอาแหมานี่ไม่อยากคิดภาพเลยเนาะ เดี๋ยวเอาไปเยอะๆไปเอา นี่ครับผมตกใจผมขนลุกเลย เต็มเลยครับเนี่ย เฮีย ขอโทษนะครับผมมันมันออกได้ป่าวะ
มา เอาดิตัวใหญ่
อุ้ย ขนลุกเลยดู เฮ้ยแต่มันตายนะอย่างเงี้ย
เออเดี๋ยวค่อยปล่อย
ปล่อยเลยไหมนะ
เฮ้ยเพิ่งไง
ปล่อยตอนนี้แหละ
ว่ามันจะลงมาเลยเนี่ย
หูอื้อเลย ทั้งครอบครัว ประมาณสามตัวแหละ มันไม่มีที่ซุกแล้วเนาะ ดูครับนี่โอ้โหช็อตเด็ดครับ งูครับ เดี๋ยวค่อยปล่อยครับผมเดี๋ยวค่อยปล่อย ไปลงเอาหอยกับน้องๆก่อนนะครับทำอะไรครับวันนี้
หอยงู
ปล่อยงูนะครับสงสารมันเนาะ มันอยู่ในนี้มันก็จะตายเฉยๆนะครับ ไม่มีพิษหรอกแต่ตัวแดงๆระวังมันมีพิษนะ ไอ้พวกนี้ไม่มีพิษหรอกนี่มั้งแต่ตัวลายแดงๆเนี่ยอันเนี้ยเหมือนงูไอ้ อะไรเขาเรียกว่างูนะงูสาบ้านเราอะ เฟิร์สไปแล้วเฟิร์ส เอาแบ็คไปปล่อยทำงั้นน่ะ
เออเลยเหรอ
ต้องกลัวมันหรอก นี่ผมจะปล่อยเองครับ เพราะผมไม่กลัวงู
ไปนะครับสามตัวสี่ตัวครับ
สี่ตัวครับผม อิสระนะ
ไป
ไป สงสารมัน
ไป
คุ้มแล้วเราวันนี้ได้ปลาดุกด้วย
ได้
มาเรา นี่ครับผม เพิ่งงมมาครับดูจะเต็มถุงดำแล้วนะครับ ทั้งหอยเชอรี่ทั้งหอยจูบนะ หอยจูบมีแต่ลูกนี่ครับผม นี่ครับลูกใหญ่ๆนะ นี่ครับ หอยจูบนะครับพอกินเลย นิ้วโปรตีนนะครับขออนุญาตครับ <laughs> ประมาณนั้น
เอาไว้นี่เลย
จะเต็มถุงดำแล้วนะครับ
เอาเอาของ
นี่ถุงถุงหนึ่ง ถ้าเต็มสองถุงนี้ก็พอแล้ว <laughs> โอ้นี่ก็หนักไม่ใช่ย่อยนะครับเนี่ย มีเกือบสิบโลแล้วเนี่ย
อ๋อไปนี่ได้กลับลงนั้น
นี่เอาวางนี่
กลับลงนั้นก็ทะลุร้านไทยอยู่นี่ร้านไทยใหญ่เนี่ย
อ๋อไม่ไม่เราในฝันน่ะเหรอ
เออร้านซันมาร์ทอะไร
อ๋อซันมาร์ท ครับผมพี่น้องนี่ก็ มาถึงช่วงสุดท้ายนะครับผม ก็เดี๋ยวจะ ขี่รถ กลับกันเนาะ ก่อนจะกลับก็จะแวะอีกสักจุดหนึ่งแต่ว่ามันก็เป็นทางผ่านนะครับแวะดูเฉยๆนะว่า มีไหมถ้ามีก็อยากจะลงเก็บนิดๆหน่อยแต่เราก็ได้เยอะแล้วครับนี่ นี่ครับ เกือบเต็มถุงดำแล้วนะ ถือว่าพอกินแล้วนะครับ หาอยู่หาหาเอาไว้พอกินเฉยๆนะครับไม่ได้ไปหาแบบ เยอะแยะเนาะเราหาพอแบบ กินสัก ได้แกงสักถ้วยหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นวิถีชีวิต ของ <laughs> คนที่มาทำงานต่างประเทศนะครับ คนไทยเราเนาะ แล้วแต่คนนะครับคนไหนขยัน หาก็ประหยัดค่าข้าวไปได้เยอะคนไหน ขี้เกียจนอนอยู่ห้องก็ <laughs> ซื้อกินก็ได้แล้วแต่ครับแล้วแต่คนนะแล้วแต่ความ ชอบของบางคนนะครับบางคนก็อาจจะกินบางคนก็ไม่กินหนีเนาะมาว่ากันไม่ได้นะครับ ของพวกนี้คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะผมถ่าย บรรยากาศหาหอยมาให้ดูนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ไลค์นะครับสำหรับคนที่ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็ใส่กระดิ่งไว้ผมด้วยนะครับช่องลูกอีสานโอปป้าเนาะ ช่องเราทำเกี่ยวกับ เรื่อง การใช้ชีวิตที่เกาหลีเนาะแล้วก็เรื่องงานเรื่องอะไรอย่างนี้นะครับแนะนำข่าวสารต่างๆข้อมูลเนาะพี่น้องเนาะ โอ้เหนื่อย <laughs> โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ ผมแล้วก็น้องๆทีมงานสวบฟิชชิ่งนะครับนะครับลาขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไปพวกเรากลับบ้าน โอเคครับผม เดี๋ยวจะแวะร้านไทยอยู่ไปซื้อนั่น นะครับบรรยากาศสวยงาม